การเขียนเส้นร่างสำหรับสร้างรูป Construction Line Construction Line หรือ X Line นั้นเป็น Object คล้ายกับเส้นตรง แต่ Construction Line หรือ X Line นั้นปลายเส้นทั้งสองด้านไม่มีจุดสิ้นสุด หรือไม่มีจุดจบ เราสามารถใช้ Construction Line นั้นเป็นเส้นร่างสำหรับสร้างรูป ลบเส้นร่างที่ปรากฏบนพื้นที่วาดภาพ โดยคลิกที่มุมขวาล่าง แล้วคลิกที่มุมซ้ายบน เพื่อเลือกวัตถุแบบ Crossing แล้วกดปุ่ม Delete บนคีย์บอร์ด เราจะทดลองสร้างเส้นร่างด้วยตัวเอง โดยใช้คำสั่ง draw construction line หรือคลิกบนปุ่มไอคอนบนแท็บ Home ของ Ribbon แล้วคลิกบน Panel Draw คลิกบนคำสั่ง construction line หรือพิมพ์คำสั่งย่อ XL แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อปรากฏข้อความ specify a point หากต้องการเขียนเส้นร่างในแนวนอน เราสามารถพิมพ์ตัวเลือก H แล้วกดปุ่ม Enter แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกณจุดที่เราต้องการ หากต้องการกำหนด coordinate เราสามารถพิมพ์ค่า coordinate ผ่านจุดที่เราต้องการ หากเราต้องการให้เส้นร่างผ่านจุด 0, 0 เราสามารถพิมพ์ 0, 0 และกดปุ่ม Enter หากเราต้องการให้เส้นร่างผ่านจุดใด ๆ เราสามารถใช้เมาส์คลิก หรือพิมพ์ค่า absolute coordinate หรือ relative coordinate ตามต้องการ แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง ต่อไปหากเราต้องการเขียนเส้นร่างในแนวดิ่ง ให้คลิกขวาเพื่อเรียกคำสั่ง xline แล้วเลือกตัวเลือก V เพื่อเลือก vertical เมื่อปรากฏข้อความ specify through point ให้พิมพ์ค่า absolute coordinate ที่ต้องการให้เส้นร่างพาดผ่าน เมื่อปรากฏข้อความ through point ต่อไป เราสามารถพิมพ์ค่า relative coordinate แล้วใส่ค่า relative coordinate ที่เราต้องการให้เส้นร่างพาดผ่าน ในที่นี้ให้พิมพ์ at 20, 0 แล้วกดปุ่ม enter หากต้องการให้เส้นร่างผ่านจุดใดๆ เรายังสามารถใช้เมาส์คลิกณจุดที่ต้องการให้เส้นร่างพาดผ่านได้ แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง ทดลองเปลี่ยน layer เป็น layer ใหม่ แล้วเขียนเส้นร่างต่อไป โดยคลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง construction line เมื่อปรากฏข้อความ specify a point หากเราต้องการเขียนเส้นเอียงทำมุม 45 องศา ให้พิมพ์ตัวเลือก A angle แล้วป้อนค่ามุม 45 องศา แล้วกำหนดจุดที่เส้นร่างจะพาดผ่าน หากต้องการให้ผ่านจุดกำเนิดให้พิมพ์ค่า 0, 0 แล้วกดปุ่ม Enter หากต้องการให้ผ่านจุดใด ๆ เราสามารถใช้เมาส์คลิกณจุดที่เราต้องการให้เส้นร่างพาดผ่าน แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง เปลี่ยน layer เป็น layer ใหม่ ต่อไปเราต้องการเขียนเส้นร่าง construction line ให้ทำมุมครึ่งหนึ่ง ระหว่างเส้นสองเส้นที่ทำมุมซึ่งกันและกัน เราสามารถคลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง x line เมื่อปรากฏข้อความ specify a point เลือกตัวเลือก bisect แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ specify angle vertex point เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดมุมที่เราต้องการแบ่งครึ่ง และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ specify angle start point ใช้ object snap nearest snap บนเส้นที่เราต้องการที่จะแบ่งครึ่งเส้นแรก คลิกบนเส้นที่ทำมุมซึ่งกันและกันเส้นแรก เมื่อปรากฏข้อความ specify angle end point คลิกบนปุ่ม snap nearest แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังเส้นที่ 2 ที่เราต้องการแบ่งครึ่งมุม และคลิกซ้าย แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง เราจะได้เส้นร่างซึ่งแบ่งครึ่งมุมระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดง ต่อไปหากเราต้องการสร้างเส้นร่างคู่ขนานกับเส้นที่มีอยู่แล้ว ให้คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง x line แล้วเลือกตัวเลือก offset ตั้งค่าระยะห่าง offset เท่ากับ 100 แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ select a line object คลิกบนเส้นต้นฉบับที่เราต้องการ เมื่อปรากฏข้อความ specify side to offset เลื่อนเคอร์เซอร์ขึ้นในแนวดิ่ง หากเราต้องการ offset เส้นขึ้นด้านบน แล้วคลิกณจุดใด ๆ ให้แน่ใจว่าไม่ปรากฏ object snap ณตำแหน่งที่เราคลิก แล้วคลิกซ้าย เราจะได้เส้นคู่ขนานมีระยะห่างเท่ากับ 100 หากเราคลิกบนเส้นเอียง แล้วคลิกณจุดใด ๆ เหนือเส้น เราจะได้เส้นคู่ขนานห่างจากเส้นเดิมเท่ากับระยะ 100 เช่นเดียวกัน หากเราคลิกบนเส้นในแนวดิ่ง แล้วคลิกณจุดใด ๆ ทางด้านขวา เส้นคู่ขนานที่ได้จะมีระยะห่าง100หน่วยจากเส้นที่ถูกเลือกไปทางด้านขวา แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง นั่นก็เป็นวิธีการใช้งาน construction line